ดาน ให้เพื่อนดู เกมอะไร เกมสลับอักษร ไม่เป็นไรค่ะเขียนวันที่แล้วก็เขียนต่อเลย อ้าวห้ามใช้เสียงดังต้องเขียนให้เสร็จเร็วแล้วยกมือขึ้นจะได้ออกมาเขียนก่อนเป็นผู้ชนะเลยนะคะ คำที่หนึ่ง อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอ้าวใครเขียนเสร็จแล้วออกมาได้เลยนะ อะไรเอ่ย ต้องเขียน ให้ตัวเองให้เสร็จก่อน เอาออกมาเลยเสร็จแล้วออกมาเลย กลุ่มละคน กายสิทธิ์ยังไม่
คาคาคาโอนานานาโอมามามาโอยายายาโอคอควายคอคนคอระฆัง งองูชอช้างซอโซ่ชอเชยอหญิงทอมณโฑทอผู้เฒ่านอเนนทอทหารทอทงนอหนูพอสำเภาพอพานฟอฟัน
อ่าเดี๋ยวเรามาดูเลยว่า
มอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนลอจุฬาและฮอนกฮูก
ใครเสร็จก่อน ใครเสร็จก่อน ใครเสร็จก่อนคะ กลุ่มที่สองเสร็จก่อนแต่กลุ่มที่หนึ่ง เสร็จที่หลังแต่มาดูความถูกต้องใครเขียนเหมือนคุณครูดูให้ดีนะคำว่าอะไรนะคะนักเรียนตอบคุณสิคะ อะไรเอ่ย ควานช้างใครถูกต้อง กลุ่มที่ หนึ่งรับไปเลยหนึ่งพันคะแนน ดูต่อไป เกมสลับอักษรคำที่สอง อะไรเอ่ยห้ามสามคนแล้วนะคะต้องให้เร็วเลย เร็วเลย
คาคาคาโอนานานาโอมามามาโอยายายาโอคอควายคอคนคอระฆัง
ออกมาแล้วไม่ใช่เหรอลูก ขอให้คนอื่นมั่งเร็วใครเสร็จแล้ว
งองูชอช้างซอโซ่ชอเชยอหญิงทอมณโฑทอผู้เฒ่านอเนนทอทหารทอทงนอหนูพอสำเภาพอพานฟอฟันมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนลอจุฬาและฮอนกฮูก
อ้าวมาเลย อ้าวกลุ่มที่ กลุ่มที่สองบอกว่าเราเสร็จก่อนบ้างแล้วคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าอะไรคะ ลำธารใครถูกต้องเหมือนคุณครู ดูให้ดีนะ ใครถูกต้อง อ้าวถูกต้องทั้งสองกลุ่มแต่กลุ่มที่สองเขียนเสร็จก่อนรับไปเลยหนึ่งพันคะแนน อ้าวดูต่อไปคำที่สาม คำที่สามคำว่าอะไรเอ่ย อ้าวเร็วเลย เร็วเลย เร็วเลย เร็วเลยใครจะเสร็จก่อน อ้าวมาเลยค่ะเสร็จแล้วรีบมาเลย ทำไมหนูไม่ออกอะลูก อ้าวเร็วเลย
จำจำไว้ให้ดี มีสามสิบสองตัวท่องจำให้ครบทุกตัว
สระในภาษาไทย ใครเสร็จก่อน
ดีดีดี
ใครเสร็จก่อนลูก
สระอืสระอุสระ
ใครเสร็จก่อน
สระเอสระเอ
พี่ดูให้ครูเปล่าใครเสร็จก่อน
คุณแม่สอนให้เติมคำ
พี่ดูให้ครูเปล่าคะใครเสร็จก่อน อ้าวไม่รู้ว่าใครเสร็จก่อนแต่ไปดูเฉลยเลยว่าตรงกับครูไหม วงกลมตรงทั้งสองกลุ่มเลยฉะนั้นเสร็จพร้อมกันแน่ๆเลยรับไปเลยเพราะเชื่อเฉือนกัน วินาทีเดียวเลยไม่ทราบว่าใครเสร็จก่อนเพราะว่านิดเดียวเท่านั้นฉะนั้นคุณครูให้คะแนนทั้งสองกลุ่มเลยคนละหนึ่งพันคะแนน อ้าวคำที่ สี่ คำที่สี่คำว่าอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อ่าเขาบอกว่าวันนี้เราเรียนอักษรต่ำแต่ขอไข่อยู่ในอักษร สูงอ่าฉะนั้นคำนี้จะเป็นคำว่าอะไร
พ่อสอนท่องทุกวัน สระเอสระเอสระเอียสระเอีย เนี่ยหนูก็จำ สระเอือสระเอือสระอัวสระ
อ้าว
ตัวนี้ใช้
คนเก่งมาแล้ว
สี่ตัวนี้ก็จำ
อ้าวกลุ่มที่สองไม่ได้เหรอคะ
จำจำ
แพ้แล้วกลุ่มที่สองแพ้แล้ว
ก็ไม่ม้วนนั่นไ
สระไออี
คำว่าอะไรเอ่ย
ตัวสุดท้ายจำไว้สระเอา
อะไรคะ
เราเราต้องจำ
ถูกต้องไหมไปดูเฉลยเลยค่ะมะขามกลุ่มที่หนึ่งเสร็จก่อนแล้วก็ถูกต้องด้วยกลุ่มที่หนึ่งรับไปอีก หนึ่งพัน คะแนน เอาละค่ะคำสุดท้ายจะเป็นคำตัดสินแล้วนะคะดูให้ดี โอ้โห ง่ายมากคำนี้ง่ายมากแล้วใครจะเสร็จก่อนล่ะคะ เอากลุ่มที่สองเร็วๆ
มีสามสิบสองตัวท่องจำให้ครบทุกตัวสระในภาษา
ออกแล้วค่ะ
สระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระ
เอาเร็วกลุ่มที่สองเร็ว
สระ
กลุ่มที่หนึ่งเร็ว
สระเอสระเอียสระเอียสระเอือสระเอือสระอัวสระอัว
อ้าวกลุ่มที่
เรือแล้วก็อังไอ ไอเอาเย่ ครบพอดีครบพอดีมีสามสิบสองตัว ในภาษาไทย ใช้ พยัญชนะเติมคำพยัญชนะ ในภาษาไทย
อ่ากลุ่มที่สองเขียนได้ถูกต้องแล้วเป็นไงคะเสร็จก่อนกลุ่มที่หนึ่งด้วยกลุ่มที่หนึ่งใช้ซอโซ่ผิดไปนิดนึงนะคะเอาละค่ะวันนี้เป็นไงกลุ่มที่สองรับไปอีก หนึ่งพัน คะแนน วันนี้เกมแข่งขันสลับอักษรเป็นยังไงเสมอกันค่ะฉะนั้นรับไปคนละ ห้าพัน คะแนน อ้าวหยิบสมุดขึ้นมาพร้อมกับลงวันที่เรียบร้อยแล้ว หน้าต่อไปค่ะ อ้าวคุณครูจะให้ทำอะไรเอ่ย อ้าว คุณครูให้เขียนคำตามภาพวันนี้ยากนิดหนึ่งไม่มีคำมาให้ดู คำที่หนึ่ง คำว่าอะไรเอ่ยเขียนลงไปเลย คำว่าอะไรเอ่ยเขียนลงไปเลย
เสียงอะไรเอ่ย เสียงอะไรเอ่ย ฟังสิเสียงอะไร หลับตาลงก่ แล้วฟังยังตั้งใจ บอกหน่อยได้ไหม ว่าเสียงอะไร ฟังดีๆนะ เสียงอะไรเอ่ย
เขียนค่ะเขียนคำ
ใช่แล้ว
คำที่หนึ่งมาแล้วนะคะใครยังไม่ได้เขียน
ที่ขันตอนเช้านั่นไง
กลุ่มที่หนึ่งเขียนหรือยังคะ
แล้วฟังกันใหม่ บอกหน่อยได้ไหม
ต้องเขียนทุกคนนะคะ
นี่เสียงอะไร ฟังดีๆนะ เสียงอะไรเอ่ย ใช่แล้วแมวเมียวตัวใหญ่ แมวเมียวตัวใหญ่ ร้องทักทายเธอไง อ้าวหลับตาลงก่อนแล้วฟังกันใหม่ บอกหน่อยได้ไหม
ใครไม่มาโรงเรียนคนหนึ่งคะ
นี่เสียงอะไร ฟังดีๆนะ
อ้าวคำที่สอง
เสียงอะไรเอ่ย
คำที่สองมาแล้วนะคะ
ใช่แล้วคุณช้างตัวใหญ่
คำว่าอะไรเอ
ตัว่ใหญ่
ย
ร้องทักทายเธอไง
อะไรคะ เยี่ยมมากเพื่อนนั่นเอง
บอกหน่อยได้ไหม นี่เสียงอะไร
แชมป์ครับแชมป์ต้องเสียงเบานิดหนึ่งนะลูกนะ
ฟังดีๆล่ะ
คอยเพื่อนนิดหนึ่งลูก
ใช่แล้วสุนัขเขี้ยวใหญ่ สุนัขเขี้ยวใหญ่ ร้องทักทายเธอไง เก่งจริงๆที่ตอบกันได้ต้องปรบมือให้ตัวเองดังๆ
เรียบร้อยหรือยังคะคำที่สอง
เก่งทุกคนเลยนะครับ
อ้าวเรียบร้อยแล้วครูไปคำที่สามนะคะ
จระเข้บัณฑิตน้อย
อะไรเอ่ย
เช้าอากาศสดใสวันหนึ่งในป่า
เยี่ยมมากเล่นนำ
น้อย ไป้โรงเรียนแต่เช้าจระเข้น้อยรักโรงเรียนมากเขาชอบเรียนหนังสือเพราะการเรียนทำให้จระเข้น้อยเป็นเด็กฉลาดอ่านหนังสือได้บวกลบเลขก็ได้ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้จระเข้น้อยชอบไปโรงเรียนค่ะ ตื่นแต่เช้าเราจะไปโรงเรียนเราจะไปเราจะไปเราชอบโรงเรียนชอบท่องสูตรคูณ
คำที่
ภาษาอังกฤษ
คำที่ คำที่สี่นะคะ
ฉลาดเกินใครอยากเรียนรู้
อะไรเอ่ย คำว่าอะไรลองบอกครูก่อนสิ คำว่าอะไรนะ ลูกช้างค่ะลูกช้าง ใบบัวใบโบกเป็น
ไปดีกว่า
ลูกช้าง
จะไม่ อายเพื่อนแย่เลย วันนี้เพิ่งเปิดเทอมซะด้วย
ต่อไป
ในป่าแห่งนี้
อ้อยังไม่เสร็จ
มีเพียงจระเข้น้อยเพียงตัวเดียวที่เห็นความสำคัญของการเรียนหนังสือ สัตว์ตัวอื่นๆต่างก็เห็นว่าการไปโรงเรียนเป็นเพียงเรื่องไร้สาระ เย็นวันนั้นระหว่างทางกลับบ้าน
ต่อไป
จระเข้น้อยก็จ๊ะเอ๋กับคุณลิงพอดี
คำสุดท้าย คำที่
นี่
ห้า
วันนี้ครูสอนท่องสูตรคูณ
อุ๊ย คำว่าอะไรดีนะ
สองหนึ่งสองสองสองสี่
เอ๊ะคำที่ห้าของครูไปไหนนะ
ไปไหนมาเหรอจระเข้น้อย
หาก่อนหาก่อน
สวัสดีครับคุณลิงจระเข้น้อยไปเรียนหนังสือมาครับ
อะไรเอ่ย เยี่ยมมากเลยเรียน
ไปเรียนหนังสือ
เรียน
เพื่ออะไรถามหน่อยสิเพื่ออะไรเป็นสัตว์อยู่ในป่าดีๆอยู่แล้วไปเรียนหนังสือเพื่ออะไร
ก็ฉลาดขึ้นไงเขียนหนังสือก็ได้อ่านหนังสือก็ออก
ไร้สาระมากเป็นจระเข้แต่อยากเขียนหนังสือได้โอ้ยขำเก่งขำเก่งจี๊ด
ว่าแต่คุณลิงปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าทำไมมันอันตรายนี่เห็นไหมเขาเขียนว่า
เรียบร้อยหรือยังเอ่ยเหลือเวลา
ป้ายเนี่ยเหรอ
อ้าวพี่เตือนคุณครูมาแล้วว่าเหลือเวลาอีก
ฉันอ่านออกฉันอ่านออกเขาเขียนว่าเชิญปีนเล่นได้เลย
สี่สิบ วินาที
เดี๋ยวหยุดก่อนคุณลิง
อ่าคุณครูก็ต้อง ปิดเพลงจระเข้น้อยบัณฑิตก่อนแล้วปิดนิทานอ่าไปดูเฉลยคำที่ หนึ่ง คำว่าอะไรเอ่ย สะกดอย่างไร ต่อไป คำที่สอง เพื่อน ต่อไปคำที่สาม คำที่สี่ ลูกช้างนั่นเองค่ะ คำที่ห้า รอเอียนอ เรียนใครถูกหมดห้าคำ เยี่ยมมากเลย เอาละค่ะวันนี้ อักษรต่ำของเรามีกี่ตัว ผ่านวรรณยุกต์ได้กี่เสียง เสียง โท และตรียอดเยี่ยมมากเลยคุณครูฝากการบ้านกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ